เดียวกันของวันนี้นักแสดงมากกว่าร้อยชีวิตครับผมไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องราคาคาา่าจ้างแต่ก็มีราคาค่าจ้างใจร้วนเขาบอกมางานวัดดอร์นี้ต้องช่วยกันสร้างจัดผลงนานกันถึงเรื่องตีต่อร้านขายข้าวตืนก็ขอพระคุณพยัคฆเจ้านัดปัดกังด้วยครับผมนะครับถ้าไปอยู่ไม่ใส่ชุดเจ้านัดตอนนั้นจะวิ่งชุ่แก้มเลยโอ้โหมมาเยอะอ๋อ ยังไม่สมอีกนะกันเด็กกันเด็กโอ้โหหนาวตอนแถวขอเสียงกรเบ้อับสามพี่น้องขอขอกันค่ลูกชายบัณฑิตลูกบุตลูกจะเปนคนดีดีครับโอ้โหคนมาเยอะขนาดนี้ก็้อขอ นี่หุงข้าวด้วยนะครับผมขอบคุณครับไม่รู้ว่าหุงกี่หม้อก็ไม่รู้นะครับขอบคุณทุกคแนะครัวโอ้โที่เปิดด้วยขอบคุณคุกที่ดัดทุกที่สุดและทุกงานนะครัวครับผมอร่อยมากไปต่อแถวอร่อยจริงๆก็ดูในแถวยาวขนาดนี้ครับผมอ่ะแต่ของทอดอร่อยจริงรอร่อยนะเพราะนี้มีขาปูด้วยนะขอบคุณทุกคนเพราะคุกคทุกท่านนะครับขอบคุณพี่ใหญ่ให